ตอนนี้ <coughs> ปีใหม่หลวงพ่อเลยมาบิณฑบาตอยู่ที่วัด
เออ
บ้านชำปะโตนะครับ ผมวันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันที่สอง
แข็งแรง
นะครับ มกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
โอ้
มีบุญอันใหญ่หลวงนะครับ
เออ
อยู่ที่
ไม่จ่อเออเอา
บ้าน
เอาแล้วแล้วเรานอนที่ไหนวางไว้เนี่ย
ชำปะโตนะครับผมวันนี้ นะครับ
เออเออ
หลวงพ่อเอาโปรดบิณฑบาตนะครับ วันนี้ก็พาคณะสงฆ์วัดเขาสลามา
แม็กแม็กพระไม่มีแม็ก
เกือบ ไม่ไม่เป็นไรครับห่างแล้วครับ
โยมใส่แม็กไว้ โยมใส่แม็กไว้
โนมใส่ใส่แม็กนะครับ ครับ ครับ
รถตู้ท่านตู้
ครับสาธุนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับหลวงพ่อโปรดพวกเรานะครับ
หน่อยเร็ว ลุยละตู้หน่อยเร็ว
ผมวันนี้
ไว้ใส่ตู้เลยเด้อ
นะครับเป็นบุญอันใหญ่หลวงนะครับ
เงินไว้ใส่ตู้เลยนะ
ครับ
เงินไว้ใส่ตู้เลยนะเออเออ
นะครับ
เอาเงินไว้ใส่ตู้เลย
ครับ อันนี้ปีใหม่แล้ว
ตัวใหญ่ไปเอาลูกมาตอนหมาซะ
ปีใหม่แล้ว
เออ เออหมาเยอะเกิน
นะครับ เยอะ <laughs> เยอะ
จับจัดไม่เยอะเนี่ยตอน
เยอะนะครับหลวงพ่อเยอะ
เออจะไม่เยอะตอนหน่อย
เยอะเยอะ เยอะมาก นะครับผม
จับตอนหน่อย
ตัดตอน
โอ้โหเมื่อกี้เห็นแล้ว
วันนี้เป็นบุญอันใหญ่หลวงเลย หลวงพ่อมาเยี่ยมพวกเรานะครับ
คู่ชีวิตประมาณนี้
ผมใส่บาตรปีใหม่นะครับ ผม
คู่ชีวิต
สาธุด้วยนะครับ ผมปีใหม่แล้ว
อ่า เอาที่ตรงนั้นต่างๆ
สาธุ
อ้าววะโอ้โห
สาธุด้วยนะครับ
เอาพูดเอาพูดเอาเอา
นะครับ
เอา อ่า
สาธุ สาธุ
โอ้ประมาณชนะจังตะบานน้องน้อง
สาธุนานๆจะได้เจอนะ ฮะ
นี่นะ เต็มเต้แน่เนี่ย
นะนะ
คนเก่ง
เก่ง
อืม
สาธุนะครับ สาธุปีใหม่
แต่พระไม่มา หลวงพ่อไม่มา
หลวงพ่อไม่มา
เออ
นะครับ นะครับ หลวงพ่อมาโปรดพวกเรา
ไหนช่างเรื่องอยู่ไหน เอาอยู่นู่นเลยเออดีแล้วเร่งงานเสร็จเสร็จ เดี๋ยวถ้าไม่เร่งงานไม่ได้อังเปานะ อังเปาอังมีอังเปาเสร็จแล้วให้เมีย
อืม น้องเป่า ครับเป่าครับ
เมียยึดหมดเลย
สาธุ มีเยอะ
ช่างเรื่องไง
สุดแล้วนะครับผม
มีอังเปาเมียยึดหมดเลย
อันนี้ก็หลวงพ่อจะเดินกลับแล้วนะครับผม
เมียไม่ให้ผัวเลยนะ
นะครับ วันนี้ก็หลวงพ่อมาเยี่ยม วัดบ้านเรานะครับ วัดบ้านจำปะโตนะครับ อันนี้คือพระอาจารย์รุ่งนะครับผม นะครับ พระอาจารย์รุ่งวัดเขาสลา อันนี้ก็หลวงตา อยู่วัดบ้านชำปะโตนะครับผม นะครับ วัดบ้านชำปะโต
จึงวิ่งเดินยาง
ครับ อันนี้ ขนลงมาจากเขาสลาเกือบหมดแล้วครับผมหมดแล้วครับ หลวงหลวงพี่ฝัน
อืมอาจารย์นี่มาจากในเมือง
นะครับผม อันนี้มาจากในเมืองนะครับ ผมเป็นเป็นวัดเป็นของตัวเองแล้ว <laughs> หลวงพ่อมอบวัดให้ ดูแลแล้วครับ แต่แต่ละองค์ที่มานี้ก็มี มีวัด หลวงพ่อให้ไปอยู่เกือบทุกวัดแล้วครับผม ไม่ว่าบัวเชษไม่ว่าลำดวนไม่ว่าในเมืองนะครับผม นะครับ ครับอันนี้ก็หลวงพี่ตีนะครับ ตำแหน่งวัดเขาศาลานะครับผม นะครับ วันนี้ก็ชาวบ้านบ้านชำปะโตก็ นะครับดีใจมากๆเลยนะครับที่หลวงพ่อมาบิณฑบาต ปีใหม่นะครับผมวันที่สอง มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแมวป่า channel หรือ
ที่จะได้ให้ กับสถาน
สะพานบุญนะครับผม
ได้
นะครับหรือหวย channel นะครับผมให้กำลังใจกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดู
ตามวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้นะคะขอขอบคุณนะคะพี่น้องชาวบ้านชมโตที่
ที่ ข้างในนะครับผม อืม
ให้ความอนุเคราะห์นะคะในเรื่องของการบริจาคจตุปัจจัยไทยธรรมที่
อืม อืม นะครับ ทีนี้เราก็ไปดู การรับอาหารนะครับผม
สนับสนุน บุญในครั้งนี้นะคะก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะพบเจอแต่สิ่งดีงามนะคะเรามาร่วมบุญร่วมกุศลครั้งยิ่งใหญ่กันในวันนี้นะคะ
นะ อันนั้นเป็นที่ พูดนั้นเป็น โฆษกเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านชำปะโตนะครับผม
ค่ะก็รอสักครู่ก่อนนะคะให้พระคุณเจ้าท่านได้พิจารณาภัตตาหารก่อนนะคะแล้วเราค่อยตามขึ้นไป
อืม อืม นะครับ เป็น เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
บน ศาลาการเปรียญแห่งนี้นะคะก็
เป็นแม่ผู้ใหญ่บ้านหน้าตาดีนะครับ
รอสักครู่ก่อน
อยู่ในตะเข็บชายแดนนะครับผม
นะคะหลังจากที่พระคุณเจ้านะคะฉันภัตตาหารเสร็จแล้วก็จะได้
นะครับ
ประกอบพิธีนะคะฝั่งตรงด้านหน้าเมรุนะคะก็จะได้
อ่า เป็นผู้ใหญ่บ้านนะหน้าตาสวยนะครับ
มีพิธีมอบนะคะ
อ่าเป็นชื่อเล่นๆก็ชื่อว่าผู้ใหญ่จุกนะครับผมเป็น
ก็ทำตามพิธีกรรม นะคะก็เรียนเชิญทางด้าน
นะครับ
หน้าเมรุต่อไปนะคะหลังจากพระคุณเจ้าได้ฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว
อ่าสีหน้าตาดี แนวตะเข็บชายแดนเรานะครับเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ บ้านบ้านชำปะโตนะครับผมนะครับ
ค่ะสำหรับท่านใดที่จะร่วม
นะครับ
บริจาคจตุปัจจัยเพิ่มเติมนะคะก็ เรียนเชิญด้านบนนะคะก็จะมีต่อยอดนะคะท่านใดที่อยากจะทำบุญก็ยินดีนะคะ
เป็นชื่อก็ นะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านชำปะโตวัดค่าผู้ใหญ่สวัสดีจ้า อันนี้ชาวบ้าน บ้านชำปะโตนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ